นะครับสวัสดีแม่บัวครับสวัสดี FC นะครับผม
สวัสดี FC ค่ะ
โอ้วันนี้แต่งตัว
วันนี้แม่บัว
สวยนะ
มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ มากินต้มเส้น
เขาเรียกต้มเส้นเนาะ
ค่ะ ต้มเส้น
อยู่ใกล้เนาะ
ค่ะ อยู่ในตัวอากาศ
ไว้ตัวอากาศนะครับแล้วก็
อยู่หลังตลาดโต้รุ่งนี่เอง หลังปั๊มน้ำมันปตทมีซอยเข้ามาหน่อย
ครับ
ค่ะ ร้านนี้นะดังมาก นักเรียนเต็ม
ฮะร้านนี้ดังมากเลยเหรอ
ค่ะ นักเรียนเต็มนี้นักเรียนนิยม ค่ะถ้าบ่ายมานะ
อ๋อ อ๋อช่วงบ่ายมานี่มาเลยเหรอ
ค่ะ ก็นักเรียนมันจะออกมาจากนี่ไง มันกินร้านนี้มันชอบกินต้มเส้น
อ๋อ
แล้วสงสัยลูกชายเขาก็มีเพื่อนเยอะด้วย ก็เป็นเพื่อนกับหลานคุณแม่
อ๋อเป็นเพื่อนกับหลาน
ค่ะ
โอ้
เป็นเพื่อนกันมาแต่เด็กกันแหละแต่เด็กอนุบาล
เออ
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
<laughs> คือแม่บัวเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยอนุบาลเลยเหรอ
ไม่พูดถึงว่าหลานลูกเขานี่
หลาน
ลูกเขาลูกเจ้าของร้านนี่เป็น
อ๋อลูกเจ้าของร้าน
หลานกับหลานแม่
อืม อ่า
ลูกน้องสาว
อ๋อลูกน้องสาวก็เป็นเพื่อนกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นหลานเขาไปมาหาสู่กัน
ครับ
นะ
อ๋อ นี่นะครับ ร้านต้มเส้นนะครับผม
เราดีดอกแล้ว ร้านต้มเส้น ร้านต้มเส้นเยละ
ยายรัตนะครับยายรัต นี่เดี๋ยวนะต้องถามก่อนยายรัตนี่อายุเท่าไหร่ครับ
60
60ถ้างั้นเป็นน้องแม่บัว
น้องไม่บัว
แม่บัวนี่62แล้วนะ อืม นี่นะครับทุกคนวันนี้พาแม่บัวนะครับหรือแม่บัวเลียงใช่ไหม บัวเลียงหรือบัวเวียง บัวเลียงเนาะ
บัวเรียนบัวเรียน
เรียน
แต
บัวเรีย่น
ก่อนรู้จักเขาเขาชื่อบัวเรียน
นะครับ
เขาไม่เปลี่ยนชื่อ
ไม่ได้เปลี่ยนกับบัวเรียนคือเก่าแต่เขาไม่เรียกบัวเรียนเขาเรียกแม่
เขาเรียกแม่บัว
โห
บัวเขา
ใช่ไหม
ตอนแรกแล้วก็งงเอ๊ะบัวเรียนใครเนาะนะอ๋อถ้าเกิดว่าแม่บัวเนี่ยจะรู้นะฮะ
เรียกบัว เขาเรียกแต่คำหน้าเขาเรียกแต่คำหน้าเขาก็เรียกบัวเฉยๆเขาเรียกแม่บัวยายบัว
เออ
อ่า
เขาไม่เรียกให้ยาว
เออถ้าเกิดเรียกแม่บัวเฉยๆมันก็สั้นๆอ่ะเนาะ
มันสั้นนะมันก็เลย
อืม นี่นะครับตอนนี้นะครับใส่ เครื่องนะครับเป็นน้ำซุป
พริกหอมเจียวกระเทียม
อ่า
โรยหอม
นี่ เปิดร้านกี่โมงครับยายรัต
เปิดเดี๋ยวนี้3 โมงมันกินได้นี่
โอเคนะครับ9 โมงเช้านะครับผม
<laughs> เออ เพราะว่า2 โมงไม่ค่อยทันเดี๋ยวนี้
ไม่ทันนะฮะ
แต่ก่อนเรา
อ่า
ขายได้อยู่2 โมงเช้าเดี๋ยวนี้ไม่ทัน
ครับผม นอกจากขายต้มเส้นแล้วก็ยังมีเครื่องอะไรของชำนิดนึง นะครับผมราคาน้อยๆนะไม่ได้เยอะ อ่า เพราะว่าต้มเส้นนี่ขายเป็นอาชีพหลักอะนะ
จ้ะ
อ่า
ขายมา
ไม่ หยุดเนาะขายทุกวันเนาะ
ไม่มีวันหยุดนอกจากว่า
โอเค
ฉุกเฉินแล้วก็หยุดไปเลย
ดีแล้วเพราะของกินเนี่ยแบบว่าเนี้ยดีแล้ว
จ้ะ
แล้วนะครับก็มาแล้วมาปรุงกันนะครับผม
แล้ว เอาผักให้เพื่อนหน่อยจัดผักให้เพื่อนหน่อยสิ
จัดผักแล้วฮะ
จะได้สวยงาม
อ๋อยิงจัดผัก
<laughs> ได้จัดผักมาโชว์เลย
เออ
จะได้น่ากิน
เมื่อวานมากินพริกจี่เนาะเออก็หอมดีนะ
อืม
เพราะว่า หอมดีมันเอาไปย่างไฟแล้วเนี่ย
พริกเผา
แต่ก็เออเผ็ดเผ็ดใช้เล่นนะ <laughs> เห็นอย่างนี้
พริกอันนี้ยังเผ็ดนี่พริกอันนี้นะ
โอ้โหไม่ไหวครับ
พริกนี้ทำเองนะเขาแต่ก่อนเขาแต่บางคนเขาจะเรียกพริกกะเหรี่ยงนะนี่นะ
อืม อ่า อ๋อนี่ยังไงที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสมัครชอบใส่โอ้โหโคตรเผ็ดเลย
เขาใส่ พริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยงครับพริกกะเหรี่ยง อืม
อันนี้ก็ได้สูตรมากับพม่าเลยนะเนี่ย
โอ้โหนะครับ
มาแล้วมาทำเลยตอนแรกยังไม่มีนะ
อืม ยังไม่มีเนาะ
ของร้านนี้ทำก่อนนะ
ครับผม
เนี่ยพริกกะเหรี่ยง
อ่า
เราไปทำงานกับพม่าเลยแล้วได้สูตรน้ำพริกกะเหรี่ยงเข้ามา
อืม
พริกกะเหรี่ยงคือเอาพริกป่นมาคั่วใส่น้ำมันน่ะบอก
อ่า
เออใส่
พริกกะเหรี่ยง
มันจะเป็นพริกโดยเฉพาะเนาะพริกชนิดนี้
เออ ใส่เจียวหอมด้วยนะเรา
อ่า
เอามานั่นกันนะมาคลุกมาตำใส่กันนะ
อ่าแม่บัวปรุงย่าง ปรุงแล้วเนาะ
ปรุงอยู่แต่คีบออกก่อน
ทำไมไม่เอาขวัญใจแม่บัวมาด้วยล่ะ
ขวัญใจแม่บัวอีกแล้วนะครับน้องจ๊อบ <laughs> น้องจ๊อบ
เออทำไมไม่เอามาด้วย
หนุ่มมอนหนุ่มมอน
อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพ
เนาะเนาะมาอยู่กรุงเทพแล้ว
เขาตอนนี้เป็นหนุ่มเมืองกรุงแล้ว
เออ
อืม น้องจ๊อบเขาไป
ไปทำงาน
ทำงานนะครับ
ไปไปมามา
อืม
เออ
FC ก็รอลุ้นให้กลับมาเร็วเนาะ
อืม
<laughs> อืม แล้วรถน้ำก็มาส่ง นี่นะครับ น้ำมาส่งนะฮะ มา แล้วก็มาเติมกันนะครับทุกคน น้ำตาลอยู่ไหนน้ำตาลอยู่นี่ เติมนิดนึง เอาละครับตอนนี้ก็ใส่น้ำตาลนะครับผมนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ตามแล้วแต่เรานะครับผมก็กินแบบ
อ่า
ไม่รสจัดมากเอาพอได้ พริกอันนี้พริกกะเหรี่ยงมั้ง
เผ็ดนะ
ครับ มันก็ต้องมีเผ็ดบ้างครับมันถึงจะแบบมีรสชาตินิดนึงนะครับผม ตอนนี้ครับแม่บัวก็ปรุงรสนะครับ
เห็นตั้งแต่เขาเป็นสาววัยรุ่นนะสวยอันนี้นะ
แต่ผมก็ดูในรูปเขาสวยจริงนะ
เออ
เอ้าขนาดเขาอายุขนาดนี้แล้วนะ
เออวัยรุ่น
ก็ยังมีเขาโครงความสวยอยู่FC ก็ยังบอกเฮ้ยแม่บัวสวยนะหมายสาวนะ
เออต้องเอารูปตอนสาวๆให้ดูด้วย
เห็นแล้วครับโอ้โหสุดยอด แต่เสียดายแบบ อายุที่แบบว่า น้อยๆยังไม่เห็นสงสัยไม่ได้ถ่ายใช่ไหมแม่บัว สมัย15 16อ่ะ
เขาก็มีอยู่รูปสองรูปเนี่ยแต่เราไม่ได้เก็บ พอเราเก็บของเราลกบ้านเราก็บอกเฮ้ยรู้จะเก็บไว้ทำไมเก็บไว้ให้ใครดูมันไม่มีใครดู
เพราะว่าไอ้รูปที่เอามาให้ดูมันก็อายุเท่าไหร่แล้วนะ
20 กว่า
20 กว่าแล้วอ่ะ ก็ยังดียังมีรูปให้ดูอ่ะ <laughs>
แต่20 กว่า
เออไงแม่บัว
เมื่อแต่ก่อนก็เราก็เขาเป็นสาว
ฮะ อ่า
เขาโตกว่าเนาะเขาเป็นสาวไอ้เราก็ยัง ไม่รู้จักแต่งตัวเลยครับมาขาย
อ๋อ
ของขายเม็ดมะขามอยู่ในงานเนี่ยเห็นแต่เพื่อนนะ
ไม่มะขาม
แต่
ขามคั่วเหรอ
ก่อนเป็น ขาย
อ่า
ในงานหนังอะไร
กลางแปลง
จะมีขาย
ซื้อโตยังทุนยังทันอยู่หอกองสลึง
หืม อะไรนะ
ขายก็เรือ
แล้วกองก็ใหญ่บ่เป็นธรรมดาดิ
อืม
เอากระดาษปูแล้วก็ขาย กองใส่กระดาษแล้วก็กระดาษห่อ
วุ้นเส้นใส่ถ้วยเหรอ
เอาเหรอมันเป็นแบบนั้น
ไม่ใช่ถุงเมื่อก่อนไม่มี
อ๋อเขาเอา20นะ
มาแม่บัวสักหน่อยครับ TikTok สักหน่อยโอ้ยสวัสดีครับแม่บัววันนี้มันสวยจังเลยครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากินอะไรครับ
มากินก๋วยเตี๋ยวต้มเส้นค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่นะครับทุกคนนะ
มากินก๋วยเตี๋ยวต้มเส้น
แล้วก็เป็นร้านที่เป็นเพื่อนกันด้วยนะเนี่ย
ค่ะรู้จักกันอยู่ค่ะตอนเด็ก
อืม นี่
สนิทกันอยู่
ลองชิมดู
อร่อยค่ะ
อร่อย
ก๋วยเตี๋ยวต้มเส้น
<laughs> เออนี่ FC
ขายถูกด้วย30 บาทเอง
นี่นะครับ
ค่ะ อร่อยคน ชอบกินร้านนี้นะร้านดัง
ร้านดังใช่ไหมครับ
ดังในความอร่อย
ดังในความอร่อยนะครับ
ค่ะ แล้วก็พอกิน30 บาท
30 บาทเองนะครับทุกคนนะ ครับ นี่แมงกะบี้ก็มาสั่งกินด้วยนะครับเห็นไหมครับ
<laughs>
เออ นี่ นี่แล้วเขาก็มีผักมาบริการด้วยนะทุกคนนะผักสดเนาะ
ค่ะผักสดค่ะ มาจ้า FC ทานแกง
อืม
ทานต้มเส้นด้วยกันค่ะแกงเส้นต้มเส้น
อืมครับผม
รสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะ
นี่ครับแม่บัวนะครับ
แกงเส้นไก่
นะบัว กินโชว์หน่อยครับผมเป็นยังไงเนาะ
บัวเป็น
นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้นนะครับทุกคน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่มันก็จะเหมือนคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแล้วนะเนาะ
มันก๋วยเตี๋ยวแต่เขา
อืม
ใช้วุ้นเส้นค่ะ
ครับ
มีในเมืองก็มีต้มเส้นต้มเส้นมีเหมือนกัน
อ่า แต่ไม่ค่อยเห็นบ่อยนักนะครับ
ค่ะ ส่วนมากจะเขาจะขายในตลาดเนาะลุงเนาะ ขาย
อืม
ขายให้คนที่เขาไป จ่ายกับข้าวก็มีโต๊ะนั่งกินต้มเส้นในตลาด
อืม
อร่อย
ครับผม อ่า ก็เป่าแล้วนะครับ FC นะถ้าไม่เป่าเนี่ยเดี๋ยวมันร้อนครับ <laughs> มันร้อนนะ นี่นะครับ พอดีลูกค้าก็มาซื้อตลอดเนาะนะครับผมเพราะว่าร้านเขาก็เปิดมานานแล้วด้วยนะครับ อืม
เปิดมาก็จะได้20 ปีแล้ว
โห นะครับ
เปิดตั้งแต่อายุ45
ยายรัตน์นะครับ เปิดร้านมาตั้งแต่อายุ45นะครับ
45
นะครับ
ก็ 15 ปี
ก็ เป็นเพื่อนกับแม่บัวนะครับนี่แม่บัวก็ชิมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าปั๊บ มา FC ครับใครอยู่แถวอากาศแวะมานะครับอุดหนุนยายรัตหน่อย นะครับผมแต่ว่ามันอยู่ในซอยเนาะ
ในซอย ซอยข้างศาลเจ้าปู่
หรือว่าศาลเจ้านะครับศาลเจ้าของจีนนะ FC นะ
เข้าซอยมาไม่ลึก
ครับผม
อันไข่ผมนะครับมันเม็ด แล้วไปจับมันแต่ตอน หน่วยนึง
มาค่ะ FC
นะครับแม่บัวอร่อย
ทานต้มเส้นด้วยกันค่ะอร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆบ้านครับเนาะแม่บัว
จับมันอยู่
ในอากาศมันก็มีเยอะแยะเลยเนาะ
จับบ่ทัน
เราไม่ต้องไปไหนไกลเลยทุกคนนะครับ
มันเดี๋ยวนี้เขามีรถเนาะอยู่ที่ไหนเขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกินกันค่ะ ไม่ไกลเกิน
นะครับผม
ค่ะ
จับก็ยังจับบ่ทัน ตัวใหญ่ๆขนาดเอียง
นี่ FC ครับแม่บัวนะครับก็ได้มากินต้มเส้นนะครับผมฝีมือยายรัตนะครับผมเก่าแก่จริงๆนะฮะ
ค่ะ มาจ้าทานต้มเส้นกับแม่บัวค่ะ FC ทั้งหลาย
<laughs>
<laughs> ใกล้ๆเที่ยงแล้วค่ะ
เนาะใกล้เที่ยงแล้วนะครับ
ทานด้วยกันค่ะอร่อย
นะครับนี่ลูกค้าก็มาข้างๆนะฮะ เอ้
15 บาทเลยเตียง
เนี่ยครับมาดูแม่บัวกินกันนะทุกคนนะครับ
คน
<laughs> อร่อยนะคะ
อ่า
อร่อยนะคะเดี๋ยวจะทานเผื่อ FC ด้วยจ้า
อ่า แวบ อืม
ตอนเย็นแม่บอกกินข้าวที่บ้าน
อืมอืมใช่ครับ
กินซุปเห็ด
อ๋อมีซุปเห็ดนะครับ
ซุปเห็ด FC บอกว่าอยากกินซุปเห็ดกับแม่บัวจังเลยบางทีก็กินลาบเทา
อืม โอ้ลาบเทาโอ้โหนะ ของหากินยากนะ
เอาหากินยากแล้วเอาละ
เอาละครับตอนนี้ครับก็ได้กินต้มเส้นกันอิ่มแล้วนะครับผม นี่เจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับยายรัตน์นะครับ นะครับอ่ะผมว่ายืนดีกว่าแม่บัวยืนดีกว่าเพราะว่านั่งแล้วมันไม่เท่ากัน
โอ้ยไม่บ่สูงกว่าอยู่แล้ว
ใช่ไหม ดูแล้วเหมือนยายรัตน์น่าจะตัว
ทำไม
ต่ำกว่า
เออทำกว่าเตี้ยกว่า
ต่ำกว่าแน่ๆนะฮะ นี่แค่แม่บัวนั่งนะเนี่ย
ให้ไม่บัวได้จะครึ่ง
เออไปยืนคู่ยายจลายแม่บัวสูงเลยนะเนี่ย
เห็นไหมดูสินะฮะ ไม่บัวสูงเขาสูงอยู่แล้วล่ะ
นะครับ อ่ะประชิดกันหน่อยครับผมFC ครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับ1 2 3มองกล้องนะครับ1 2 3โอ้แจมครับแจมนี่นะฮะ
ต้องไหนอ่ะ
นี่คือเป็นเพื่อนกันกี่ปีละ
อ๋อ ก็ ไล่เลี่ยกันเนาะ
ไล่เรียกกัน
จ้า ก็ห่างกัน2 ปีเนาะ
ก็คือเดี๋ยวนะ
ตอนเด็กเคยอยู่ เคยอยู่บ้านใกล้กันตอนเด็ก
บ้าน ใกล้กันอีกนะฮะ
ค่ะ พอดีโตมาต่างคนต่างไม่มีครอบต่างมีครอบครัวก็ไป
อ๋อโอเค
ก็เลยไม่ได้ค่อย
อ่า
ไปมาหาสู่นานๆเจอกันก็ทักทายกันธรรมดา
อืม ครับผม
ก็เห็นก็ผ่านก็
อืม
ค่ะ
เห็น
ยายรัตน์นี่มีลูกกี่คนครับ
มีสองคน
มี2 คนนะครับผมแต่ว่าแม่บัวไม่ได้มีนะ
ค่ะ
โอเคนะครับ แต่ก็ได้มาเจอกันนะครับผม <laughs>
มาเจอกันเพราะว่าเขาขายอาหารเราก็มาหาเขา
โอเคนั่งก่อนครับผม
ค่ะ
นี่ครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะ ก็บังเอิญนะครับบางทีผมวันนั้นที่ผมมานะผมก็มา จะไปดูห้อง ยายรัตพาไปดูห้องแอร์ตรงนู้นแต่ว่าเจ้าของไม่อยู่แม่บัวครับฝากอะไร FC ที่ดูคู่รักต่างวัยของเราอยู่ครับผม
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ ขอบคุณ FC ทั้งหลายนะคะ ที่ดูแม่บัวและติดตามแม่บัว FC ของแม่บัวนะคอมเมนต์ให้แม่บัวดีมาก ให้กำลังใจ ให้ความห่วงใยแม่บัวขอกราบขอบพระคุณค่ะ
โอเคนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนนะครับบ๊ายบาย